เมื่อชายสวมหน้ากากห้าคนบุกเข้าไปในร้านอาหารสุดหรูของเมือง ไม่มีใครกล้าขยับพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเงินพวกเขามาเพื่อเขาซีอีโอมหาเศรษฐีที่ทุกคนอิจฉาแต่ทันใดนั้นเองเมื่อสถานการณ์กลับกลายเป็นอันตรายถึงชีวิต พนักงานเสิร์ฟผู้เงียบขรึมคนหนึ่ง ถูกเพิกเฉยประเมินค่าต่ำและถูกมองข้ามกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในตอนท้ายของค่ำคืนเธอไม่เพียงช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเท่านั้นแต่เธอยังจะเปลี่ยนหัวใจชะตากรรมและอนาคตของเขาไปตลอดกาล ดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง งอของเราเพราะเรื่องราวนี้จะเตือนคุณว่า True Strength บางครั้งสวมผ้ากันเปื้อนแทนชุดเกราะฝนเทลงมาเป็นผืนหนาทำให้ผนังกระจกของเราเวร้านอาหารที่แพงที่สุดในเมืองกลายเป็นสีเงินว่าภายในห้องโคมไฟระย้าส่องแสงอ่อนๆสะท้อนกับแก้วคริสตัลและช้อนส้อมชุบทองทุกที่นั่งล้วนเต็มไปด้วยผู้มีอำนาจนักการเมืองคนดังและนักลงทุนแต่ทุกสายตากลับจับจ้องไปที่ชายที่นั่งตรงมุมห้องแดเนียลรอยมหาเศรษฐี ซี อี โอ ของรอยอินโนเวชั่นด้วยวัยเพียง สามสิบแปด ปีแดเนียลก็เป็นอย่างที่หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์กล่าวอ้างฉลาดหลักแหลมไร้ ความปราณีและไม่มีใครแตะต้องได้ชุดสูทของเขาเพียงอย่างเดียวก็แพงกว่าเงินเดือนของคนส่วนใหญ่เสียอีก และท่าทางการนั่งที่สงบมั่นใจและสง่างามของเขาทำให้แม้แต่พนักงานเสิร์ฟก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้สำหรับเขาโลกทั้งใบเปรียบเสมือนกระดานหมากรุกคนอื่นๆก็แค่เบี้ยตัวหนึ่งอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่มายาคิดเมื่อเห็นเขาครั้งแรกมายาเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ลาวิมาสามปีแล้วเธอตัวเล็กเงียบและเก็บตัวอยู่เสมอแขกส่วนใหญ่แทบไม่เคยจำชื่อของเธอได้เลยด้วยซ้ำแต่คืนนี้ขณะที่เธอถือถาดผ่านโต๊ะของแดเนียลเธอสลัดความรู้สึกที่ ว่ามีบางอย่างผิดปกติออกไปไม่ได้อากาศรู้สึกอึดอัดตึงเครียดเหมือนพายุพัดเข้ามาภายในกำแพงแดเนียลกำลังคุยโทรศัพท์เสียงของเขาเบาแต่เฉียบขาดฉันพูดว่าข้อตกลงจะมีผลพรุ่งนี้ไม่ใช่สัปดาห์หน้าบอกพวกเขาว่าถ้าพวกเขารับมือไม่ได้ ฉันจะหาคนที่รับมือได้เขาวางสายลูบขมับแล้ว ถอนหายใจเป็นครั้งแรกที่มายาสังเกตเห็นว่าเขาดูเหนื่อยล้าแค่ไหนไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีอำนาจไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาจากนั้นประตูก็ถูกกระแทกเปิดออกชายห้าคนในชุดดำรีบวิ่งเข้ามาใบหน้าปิดบังตะโกนให้ทุกคนอยู่นิ่งๆเพลงหยุดลงกระจก แต่กระจายเมื่อหนึ่งในนั้นยิงปืนขู่ขึ้นไปบนเพดานความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่วราวกับไฟป่าแขกกรีดร้องและมุดตัวลงใต้โต๊ะมายาตัวแข็งทื่อหัวใจของเธอเต้นโครมครามในอกแต่สิ่งที่ทำให้เธอเลือดเย็นคือวิธีที่พวกผู้ชายเคลื่อนไหวประสานงานกันตั้งใจและฝึกฝนมาอย่างดีนี่ไม่ใช่การปล้นหัวหน้าของพวกเขาตะโกนแดเนียลรอยอยู่ไหนแดเนียลลุกขึ้นอย่างช้าๆกรามแน่นฉันอยู่ตรงนี้หัวหน้ายิ้มกว้างดีเลยนายทำลายชีวิตคนผิดไปแล้วรอยเขาส่งสัญญาณให้คนอื่นๆสอนเขาว่าการสูญเสียทุกอย่างมันเป็นยังไงพวกผู้ชายเดินเข้ามา แดเนียลถอยหลังยกมือขึ้นห้องเต็มไปด้วยความโกลาหลผู้คนร้องให้ก้มตัวลงกระซิบคำอธิษฐานแต่มายาไม่ขยับเขยื้อนสายตาของเธอจับจ้องไปที่ผู้โจมตีสแกนท่าทางมือและระยะห่างของพวกเขาบางอย่างในตัวเธอเปลี่ยนไปเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่กล้ามเนื้อของเธอจำได้ลมหายใจของเธอช้าลงสัญชาตญาณของเธอสิ่งที่เธอฝังไว้เมื่อนานมาแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งชายคนหนึ่งจ่อปืนที่อกของแดเนียลคุณคิดว่าเงินทำให้คุณถูกแตะต้องไม่ได้เหรอเขาเยาะเย้ยได้โปรดแดเนียลสะดุ้งแต่ชายคนนั้นก็ฟาดเข้าที่ใบหน้าเขาอย่างแรงเลือด กระเซ็นไปทั่วผ้าปูโต๊ะสีขาวและนั่นก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายมายาทำถาดหล่นถาดของเธอตกลงพื้นเสียงดังโครมครามจนทั้งห้องเงียบสงัดชายคนนั้นหันมาหาเธอและก่อนที่ใครจะกระพริบตาเธอก็ขยับตัวการเคลื่อนไหวแวบหนึ่งรวดเร็วแม่นยำและควบคุมได้เธอบิดข้อมือของมือปืนปลดอาวุธเขาและสอกเข้าที่ซี่โครงเขาล้มลงกับพื้นหายใจไม่ออกอีกคนหนึ่งพุ่งตัวไปข้างหน้าเหวี่ยงตัวไปมาเธอก้มตัวลงเหวี่ยงขาเขาออกไปแล้วใช้น้ำหนักตัวกระแทกเขาลงกับโต๊ะเก้าอี้กระเด็นไปแก้วแตกกระจายแขกทุกคนต่างจ้องมองตาเบิกกว้างแดเนียลแทบไม่ อยากเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นพนักงานเสิร์ฟที่เงียบขรึมคนที่เพิ่งเสิร์ฟน้ำให้เขาเมื่อไม่กี่นาทีก่อนกำลังต่อสู้กับผู้โจมตีที่ผ่านการฝึกฝนราวกับทหารมืออาชีพหัวหน้าตะโกนว่าจับเธอ อีกสองคนพุ่งเข้าใส่เธอมายาคว้าขาเก้าอี้ที่หักไว้ปัดป้องการโจมตีและฟาดเข้าที่ขากรรไกรอย่างแรงจนดังก้องไปทั่วร้านอาหารชายคนหนึ่งหมดสติไปอีกคนชักมีดออกมาฟันอย่างแรงเธอหลบเลี่ยงจับแขนเขาไว้บิดตัวและด้วยการเคลื่อนไหวที่เฉียบคมเขาก็ปลดอาวุธเขาได้เช่นกันมีดตกลงพื้นแดเนียลเซถอยหลังอย่างตกตะลึงใครเธอเป็นใครทอ นี่หลังเธอพูดโดยไม่ละสายตาจากชายคนสุดท้ายที่ยืนอยู่หัวหน้าเขายิ้มเยาะพลางเดินวนรอบเธอเธอมีฝีมือนะพนักงานเสิร์ฟแต่เธอเพิ่งทำพลาดครั้งใหญ่เสียงของแม่หนักแน่นเธอก็เช่นกันคุณมาผิดคนแล้ว เขาพุ่งเข้าใส่เธอหลบการต่อสู้ของพวกเขาได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงโตล้มลงชายคนนั้นแข็งแกร่งแต่เธอเร็วกว่าก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวเธอก็โจมตีเข้าที่คอเขาอย่างแม่นยำเขาล้มลงหายใจไม่ออกเงียบเชียบชายทั้งห้าคนนอนอยู่บนพื้นคร่ำครวญและไร้อาวุธแขกต่างเงยหน้าขึ้นมาจากใต้โต๊ะตัวสั่น เทามาอย่าหายใจออกพยายาม ทรงตัว มือของเธอสั่นเล็กน้อยอะดรีนาลีนพุ่งพล่านในที่สุดเธอหันไปหาแดเนียลซึ่งยังคงมีเลือดไหลออกจากริมฝีปากดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อคุณบาดเจ็บเหรอเธอถามเบาๆเขาส่ายหน้าเปล่าคุณเพิ่งจัดการชายติดอาวุธไปห้าคน ฉันเจอคืนที่แย่กว่านี้มาหลายคืนแล้วเธอพูดพลางฝืนยิ้มน้อยๆอย่างเหนื่อยล้าเสียงไซเรนดังลั่นอยู่ไกลๆผู้จัดการวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนกตะโกนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมายาคุกเข่าลงเพื่อมัดมือหัวหน้าด้วยผ้าเช็ดปากท่าทางของเธอสงบนิ่งมีประสิทธิภาพ แดเนียลคุกเข่าลงข้างๆเธอคุณรู้วิธีต่อสู้แบบนั้นหรือคุณเป็นใครกันแน่ มายาลังเลดวงตาของเธอพร่ามัวไปครู่หนึ่งเอาเป็นว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของฉัน ที่ไปเก็บกวาดของคนอื่นตำรวจบุกเข้ามาไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าหน้าที่รุมล้อมร้านอาหารจับกุญแจมือพนักงานและสอบปากคำแดเนียลอยู่ใกล้มายาตลอดเวลาคอยมองเธอเธอมีบางอย่างในตัวทั้งความเข้มแข็งความเศร้าและบางอย่างที่เธอกำลังวิ่งหนีอย่างชัดเจน ขณะที่เจ้าหน้าที่คนสุดท้ายออกไปผู้จัดการก็ขอบคุณมีอาอย่างสั่นเทาคุณช่วยทุกคนไว้ที่นี่มีอาพยักหน้าแค่ทำตามหน้าที่ของฉันแต่เมื่อเธอหันหลังจะออกไปแดเนียลก็ก้าวมายืนตรงหน้าเธอฉันไม่ อยากจะเชื่อเลย เขาพูดเบาๆ คุณไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟธรรมดาธรรมดา เธอมองเขาอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของเธออ่อนโยน แต่ก็ระมัดระวังคุณก็ไม่ใช่คนที่คนอื่นพูดกันและด้วยเหตุนี้เธอ จึงเดินจากไปท่ามกลางสายฝนแดเนียลมองเธอจากไปหัวใจเต้นแรงคราวนี้ ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะอย่างอื่น โดยสิ้นเชิงเขายังไม่รู้แต่พนักงานเสิร์ฟผู้เงียบขรึมคนนั้น จะทำให้โลกทั้งใบของเขาพลิกคว่ำในไม่ช้าโปรดติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่องของเราหากคุณอยากรู้ว่าอดีต อันเป็นความลับของมายาจะปะทะกับอนาคตอันอันตรายของแด เนียลอย่างไรในบทที่สองมันจะทำให้คุณพูดไม่ออกเช้าวันรุ่งขึ้นแดเนียลก็หยุดคิดถึงเธอไม่ได้พนักงานเสิร์ฟที่เคลื่อนไหวราวกับเงา และหายตัวไปราวกับเงาเช่นกันเขามีชื่อของเธออยู่ในรายชื่อพนักงานมายาเอลิส อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแต่ยิ่งเขาค้นหามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกแปลกตามากขึ้นเท่านั้น ไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีประวัติที่อยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อน ห้า ปีก่อนราวกับว่าเธอปรากฏตัวขึ้นมาจากอากาศธาตุแดเนียลมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ ในเย็นวันนั้นเธอพบเธอที่ร้านอาหารเล็กๆนอกเมืองกำลังเติมกาแฟให้คนขับรถบรรทุกอย่างเงียบ หาเมื่อเธอเห็นเขาดวงตาของเธอก็เบิกกว้างขึ้นและอ่อนลง เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอกล่าว ฉันต้องขอบคุณเธอ แดเนียลตอบ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไม มายาถอนหายใจพลางวางหม้อลงฉันไม่ได้ช่วยนายนะคุณรอยฉันกำลังหยุดคนที่ทำให้ฉันนึกถึงอดีตของฉันเขาขมวดคิ้วอดีตของนายเหรอ เธอลังเลแล้วพูดเบาๆฉันเป็นทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษเสียทีมไปเพราะถูกซุ่มโจมตีเพราะข้อตกลงบริษัทที่บริษัททนายเป็นผู้ให้ทุนฉันเดินหนีทุกอย่างจนกระทั่งเมื่อคืนนี้แดเนียลหายใจติดขัดบริษัทของฉันเหรอใช่เธอพูดเบาๆแต่ หาระได้เห็นนายต่อสู้เพื่อปกป้องคนแปลกหน้าบางทีนายอาจจะเปลี่ยนไปแล้วบางทีฉันอาจจะต้องเห็นแบบนั้นด้วยเป็นครั้งแรกที่แดเนียลไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นมหาเศรษฐีเย็นชาที่ทุกคนกลัวเขามองว่าตัวเองเป็นคนที่ได้รับโอกาสครั้งที่สองจากคนที่มีเหตุผลทุกอย่างที่จะเกลียดเขาข้างนอกฝนก็เริ่มตกอีกครั้งมายายิ้มจางๆดูเหมือนพายุจะไม่มีวันจบสิ้นจริงๆใช่ไหมแดเนียลส่ายหัวไม่หรอกแต่บางทีเราอาจจะเผชิญมันไปด้วยกันได้ ถ้าเรื่องราวนี้โดนใจคุณ กดไลค์และกดติดตามเพื่ออ่านเรื่องราวที่ทรงพลังยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ ความกล้าหาญการไถ่บาปและโอกาสครั้งที่สอง